แล้วนี่ขาไปโดนอะไรมาเนี่ย
โอ้ยล้มนิดหน่อย เนี่ยดีได้พ่อรูปหล่อนี่เขาช่วยไว้
มึงเหรอ ขอบคุณนะ
เมื่อวานเนี้ยที่เราบอกกันนะเนี่ย เจ้าของบ้านเขาคงไม่ ใจจืดใจดำเขาคงไม่ใจร้ายอะไรหรอกเนาะป้าก็เลยมาเยี่ยม แล้วพ่อรูปหล่อเช่าบ้านนี่อยู่เหมือนกันเหรอ บังเอิญเนาะ
จริงๆแล้ว ผมเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ครับ
อ๋อ แล้วบอกว่าเจ้าของคงไม่ชอบให้แขกมาเยี่ยมแล้วดูเจ้าของก็ใจดีอย่างนี้ ไม่อยากให้แม่มาไม่เห็นต้องโกหกนี่
โอ๊ย แม่ ปวดท้องอ่ะ
โอ้ยนี่อุ้ยโอ้โหอะไร เอาตรงไปเลยปิดประตูด้วยเอา เอ๊ะทีแม่บอกแล้วว่าทำแบบนี้มันอายเขา
แม่เปิด
เปิดได้ยังไงล่ะคนอื่นก็เหม็นกันหมดนะสิ
คนอื่นเขาชินหมดแล้วแม่
แล้วจะทำนิสัยแบบนี้ได้ไงนี่มันไม่ใช่บ้านเรานะ
ก็นี่ไม่ใช่บ้านเราแล้วไง
เอาแล้วโตเป็นควายแล้วว่าทำไมนั่งขี้ทำไมไม่ปิดประตูอ่ะไม่รู้ว่าลูกชายแม่ไม่ขี้กลัวแบบนี้อ่ะลองปิดให้ดูสักครั้งหนึ่งมาเลย โอ้ยผีเผลอมีที่ไหนเล่ากลัวอยู่ได้โตแล้วนะมาขี้มาฆ่าเลยเปิดประตูให้ชาวบ้านเขาดูอ่ะ
ที่หนูเป็นแบบนี้ก็เพราะแม่ไม่ใช่หรือไงสอนมาแบบนี้นี่เลี้ยงมาแบบนี้นี่คิดว่าอยากเป็นแบบนี้มากเหรอ โตเป็นควายแล้วยังจะเป็นแบบนี้อีกแล้วแม่จะให้ทำยังไง แล้วบอกแล้วไงว่าไม่ต้องมาอีกอ่ะ
งั้นแม่ไปดีกว่าเนาะ พ่อหนุ่ม ป้าบอกแล้วไงว่าป้าไม่น่ามาที่นี่อีก
ที่หนูเป็นแบบนี้ก็เพราะแม่ไม่ใช่อย่างไงหนูก็อยากเป็นเหมือนคนอื่นเขาบ้างเหมือนกันอ่ะ แล้วบอกแล้วไงว่าไม่ต้องมาอีกอ่ะ
ความสุขเล็กๆที่ฉันได้เคียงข้างเธอ บ่อยๆ